ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่านในลำไส้ใหญ่ของท่านขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
พบพ่อแม่เดินเท้าส่งลูกไปโรงเรียนไปกลับ สิบหก กิโลเมตร ส่วนพ่อแม่ต้องเดิน สามสิบสอง กิโลเมตร เผยสุดรันทดยากจนบางวันไม่มีข้าวกิน ต้องเดินขอข้าววัด ตำรวจสภ.คลองใหญ่จับผู้ปลูกใบกระท่อมขายให้กับแรงงานและกลุ่มวัยรุ่น พบปลูกไว้หลังบ้านหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม รองผู้ว่าตราดลงพื้นที่เกาะช้างรับฟังปัญหา ระบุไม่เห็นด้วยที่อุทยานจะรื้ออนามัยบ้านบางเบ้า ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม พบพ่อแม่เดินเท้าส่งลูกไปโรงเรียนไปกลับ สิบหก กิโลเมตร ส่วนพ่อแม่ต้องเดิน สามสิบสอง กิโลเมตร เผยสุดรันทดยากจนบางวันไม่มีข้าวกิน ต้องเดินขอข้าววัด ขณะลูกสาวขอเรียนจบสูง กลับมาเลี้ยงพ่อแม่ให้อยู่ดีกินดี ผู้สื่อข่าวตราดทีวีเดินทางไปติดตามชีวิตของครอบครัวเอ็มอ่อน ที่มีสมาชิกในครอบครัว คือนายประจักษ์เอ็มอ่อนอายุ สามสิบเก้า ปี นางแต่เอ็มอ่อนอายุ สี่สิบ ปี และเด็กหญิงชนาพรเอ็มอ่อนอายุ สิบเอ็ด ปี และเด็กหญิงทศพรเอ็มอ่อนอายุ สิบ ปี ซึ่งครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจน มีรายได้ไม่ถึงวันละ สองร้อย บาท จากการรับจ้างทั่วไปของนางแตนเพียงคนเดียว เนื่องจากสามีพิการทางสมองไม่สามารถทำงานได้ โดยบ้านที่อาศัยอยู่นั้นเป็นบ้านพักหลังเล็กๆ ที่หลานได้ให้ไว้พักอาศัย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณตีห้า นายประจักษ์นางแต่จะพาเด็กหญิงชนาพรและเด็กหญิงทศพร เดินเท้าจากบ้านไปโรงเรียนอัมพรจิตานนท์ ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร ที่มีทั้งทางขึ้นเขาลงเขา ผ่านสวนยางพาราที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่ เพื่อส่งลูกสาวทั้งสองคนไปโรงเรียน บางวันถึงโรงเรียน แปดโมงหรือ เก้าโมง บางวันเดินไม่ไหวต้องหยุดพัก และเดินต่อไปจนถึง บางวันเพื่อนบ้านก็พาไปส่ง ขณะที่บางวันก็ต้องหยุดเรียนเนื่องจากเดินไม่ไหว หลังจากที่นายประจักษ์ได้ส่งลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องเดินทางกลับบ้านอีก แปด กิโลเมตร เพื่อมาทำงานที่บ้านต่อจนถึงเวลาเลิกเรียน ทั้งคู่ก็จะเดินมารับลูกสาวกลับบ้าน ซึ่งกว่าจะถึงบ้านก็เกือบถึงสองทุ่มเกือบทุกวัน รวมกันระยะทางการเดินของครอบครัวเอ็มอ่อนแล้วพ่อแม่ต้องเดินไปกลับสองรอบระยะทางรวมกัน สามสิบสอง กิโลเมตร ลูกสาวเดิน สิบหก กิโลเมตร นางแต่กล่าวว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นระยะยาวนานกว่า สิบ ปี ที่ต้องใช้วิธีการเดินเพราะเงินไม่พอที่จะซื้อจักรยาน แต่ก็มีผู้ใจบุญนำจักรยานมาให้แต่ใช้ได้ไม่นานก็เสีย และก็ไม่มีเงินซ่อม ส่วนเรื่องอาหารการกินบางวันไม่มีเงินต้องขอข้าววัด โดยแลกกับการช่วยงานวัด จึงวอนให้ผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือครอบครัวด้วย
โอเค อยากให้คุณแม่เล่าถึงการเดินทางที่ไปส่งน้องไปโรงเรียนทุกวันนะครับ เป็นยังไง
บางทีตื่นห้าโมงตีห้า ตื่นตีห้าบางทีหกโมงก็เช้า พอสว่างก็ออกไปละ
อือฮึ ครับ
บางทีก็ได้รถบางทีไม่ได้รถ
ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะเหนื่อยก็ต้องทนเอา
ครับ
พอส่งเสร็จจะกลับขากลับมาแล้ว พอบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายโมงก็เดินต่ออีก
อืม เดินกันกี่คนครับ
สามแม่ลูก
อืม
ส่วนพ่อเขาพิการหูไม่ได้ยินหรอก
อือฮึ
ก็เลยให้ไปอยู่บ้าน
อืม ทำไมถึงต้องเดินด้วย
มันไม่มีรถและอีกอย่างนึงขี่ไม่เป็น <laughs> ก็เลยต้องเดินเอา
อืม แล้วน้องเขาเดินไหวเหรอครับ
บางทีก็หยุดมั่งเดินมั่ง <laughs> แล้วแต่เวลาเขาเหนื่อยเหนื่อยจะจัดเขาจะหยุด
อืม อือฮึ เดินจากบ้านไปโรงเรียนประมาณกี่กิโล
เจ็ดโลกว่า
ขาเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยว
อืม
อย่างเงี้ย
เป็นอย่างงี้มานานยังครับ
นานแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้ว
เดินแบบเนี้ยเหรอ
จนท้องอ่ะจนคลอด <laughs> เดินทุกวันทุกวันจนเขาทำถนนใหม่
อืม
ตอนนั้นจะเป็นขี้ดินลูกรัง
ครับ น้องไม่ปวดขาบ้างเหรอครับ
บางทีปวดขาเขาก็ไม่เอาละเหนื่อยเหมือนกัน
อืม
บางทีถ้าเหนื่อยจะจัดแม่นวดขาให้หนูหน่อยก็นวดให้เขาก็บางทีมีกินไม่มีกินมันไม่มีกินก็ต้องมาที่นี่ <laughs> อดพึ่งข้าวอ่า
อืม พึ่ง อือฮึ โอเค
ข้าวก้นบาตรพระ
ครับ
บางวันได้กินบางวันก็ไม่ได้กินนะ
อืม
บางทีอดจริงๆเลยอ่ะแทบไม่มีข้าวอ่ะ
อือฮึ
ถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปขอเขาเนี่ย
แล้ว อืม แล้วน้อง
ด้านนางชนาพรกล่าวว่ารู้สึกเหนื่อยที่ต้องเดินจากบ้านไปโรงเรียนทุกวันเพราะปวดขาและเจ็บเท้า จนทำให้บางวันไม่อยากไปโรงเรียน บางครั้งเมื่อไปถึงโรงเรียนเพื่อนๆก็ชอบล้อ ชอบแกล้งและอยากขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามาช่วยเหลือ โดยเฉพาะจักรยานคันเล็กๆที่จะขี่เล่นและขี่ไปโรงเรียน ส่วนความฝันขอให้เรียนจบสูงๆเพื่อกลับมาเลี้ยงพ่อแม่ให้มีความสุข
ครับ น้องชื่ออะไรครับ ช ชื่อเล่น
มิ้น
ชื่อมิ้น อ่า น้องมิ้น เป็นไงกับการที่ต้องเดินมาโรงเรียนทุกวัน
ก็เหนื่อย
อือฮึ เหนื่อยยังไงครับ
เหนื่อยแบบปวดขาปวดแข้งอะไรอย่างนี้
อือฮึ รู้สึกไม่อยากมาโรงเรียนบ้างไหม?
รู้สึก
อืม เดินทุกวันเป็นไง?
เหนื่อย
เหนื่อย แล้วเป็นอย่างงี้ อยากจะให้ใครเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหมลูก?
อยาก
อืม อยากให้เขาช่วยอะไรบ้าง?
อืม ไม่รู้อ่ะ อยากจะให้ช่วยอะไรคิดไม่ออก
อือฮึ แล้วเพื่อน ๆ เราว่ายังไงบ้าง
เพื่อนๆก็ไม่ว่าอะไรมีแต่คนแกล้ง
อืม แกล้งยังไงลูก อืม
ก็ด่าก็ตี
อืม อยากได้จักรยานไหม?
อยากได้แต่ต้องได้คันเล็กๆนะ
อยาก คันเล็ก
คันสูงๆปั่นไม่เป็น
อือฮึ อืม จะเอาไปทำอะไรลูก?
เอาไว้ปั่น
เอาไว้ปั่นเล่นที่บ้าน
อืม
นี่
แล้วปั่น ข มาโรงเรียนด้วยไหม?
ปั่นด้วยแม่ก็เดินตามด้วย
หนูไม่กล้าปั่นมาคนเดียวอ่ะ
หนูต้องไปสองคนแล้วก็แม่ด้วย
อือฮึ
แม่เดินตามหนูก็ปั่นไป
อืม กับ กับที่ต้องมีชีวิตลำบากแบบเนี้ย เราอยากจะบอกแม่ว่าไงไหม? หือ จะทิ้งแม่ไปไหนไหม?
ไม่ทิ้ง
แล้วแบบนี้ยัง หนูยังอยากเรียนอยู่ไหมเนี่ย?
อยาก อยากเรียนหนังสือให้จบ เรียนหนังสือให้สูงสูง
อืม อืม เพื่ออะไรครับ?
เพื่อมีความรู้และจะได้ทำงานต่อได้
อืม สงสารแม่ไหม ถ้าเป็นอย่างงี้
สงสาร
อยากให้แม่มาเดินมาส่งทุกวันไหม?
อยาก
อืม โอเค
ตำรวจสภ.คลองใหญ่จับผู้ปลูกใบกระท่อมขายให้กับแรงงานและกลุ่มวัยรุ่น พบปลูกไว้หลังบ้านหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทสุชาติวัดแจ้ง รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.คลองใหญ่ ได้รับคำสั่งจากพันตำรวจเอกจารึกโชติโก ผู้กำกับการสภ.คลองใหญ่ ให้ไปดำเนินการจับกุมยาเสพติด ที่บ้านเลขที่ สิบเก้าทับห้า หมู่ ห้า ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จึงพร้อมด้วยเรือโทบุญธรรม ชูคลี รองผู้บัญชาการร้อยปืนเล็ก หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง หาดเล็ก ให้เข้าทำการตรวจค้นที่บ้านหลังดังกล่าว ที่เป็นบ้านของนายสมบัติชราไรอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งหลังรับแจ้งว่าบ้านหลังดังกล่าวมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ จากนั้นได้เดินทางไปทำการตรวจค้น พบนายสมบัติกำลังพรวนดินอยู่หลังบ้าน และพบว่าต้นไม้ที่นายสมบัติกำลังรดน้ำอยู่นั้นคือต้นกระท่อม ซึ่งเป็นพืชผิดกฎหมายที่สามารถผลิตเป็นยาเสพติดประเภท ห้า ได้ จึงได้ทำการถอนต้นกระท่อมทั้งหมด และทำการชั่ง พบมีน้ำหนักทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม นอกจากนี้ยังได้เก็บอุปกรณ์ในการปลูกต้นกระท่อม เช่น ถังน้ำ อุปกรณ์พรวนดิน สายยางเป็นต้น เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี หลังจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีที่สภ.คลองใหญ่ โดยตั้งข้อหาผลิตครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดประเภท ห้า ด้านนายสมบัติก็ยอมรับสารภาพว่าปลูกต้นกระท่อมไว้นานแล้ว และนำใบกระท่อมไปขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นและแรงงานประมง ในพื้นที่คลองใหญ่เพื่อเสพในราคากิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ซึ่งทำมานานหลายปี จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ส่งตัวให้กับร้อยเวรสภ.คลองใหญ่ดำเนินคดีต่อไป รองผู้ว่าตราดลงพื้นที่เกาะช้างรับฟังปัญหา ระบุไม่เห็นด้วยที่อุทยานจะรื้ออนามัยบ้านบางเบ้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเกาะช้าง นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับจังหวัดกว่า สิบ หน่วยงาน ได้ลงพื้นที่ประชุมและรับฟังปัญหาด้านต่างๆ จากหัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะเรื่องที่ชาวบ้านมีปัญหาเกี่ยวกับการร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรม โดยมีนายบัญชาวัฒนวงศ์ นายอำเภอเกาะช้างให้การต้อนรับ ซึ่งประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงในที่ประชุมก็คือ กรณีที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากทางที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ได้ระบุว่าที่ดินทำกินและบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่อาศัยนั้น ได้เข้ามาบุกรุกพื้นที่ของอุทยาน โดยเฉพาะชาวบ้านที่ปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่ในชุมชนบางเบ้า ซึ่งเรื่องนี้รองผู้ว่าตราดได้กล่าวต่อที่ประชุม ว่าได้เห็นข่าวจากสื่อส่วนกลางก็รู้สึกตกใจที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมอุทยาน รายหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่าบ้านเรือนของชาวบ้านเกาะช้างที่อาศัยอยู่มานานนั้นไม่ได้ขออนุญาตและบุกรุกพื้นที่เขตอุทยาน ซึ่งเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเข้าใจเป็นอย่างดี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้กล่าวต่อหน้าผู้เข้าประชุมกว่า หกสิบ คนว่า ถ้าอุทยานหรืออนามัยหรือโรงพยาบาลสุขภาพตำบลบ้านบางเบ้า หรือบ้านประชาชนเกาะช้างที่อยู่มานานจะมีเรื่องกับทางจังหวัดอย่างแน่นอน ด้านนายบัญชายังกล่าวอีกว่ากรณีนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานายสมัครดอนนาปี ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานได้นำคณะสื่อมวลชนส่วนกลางกรุงเทพหลายแขนงลงพื้นที่เกาะช้างจังหวัดตราดเพื่อตรวจสอบเรื่องการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างโดยได้ไปที่บริเวณชุมชนบ้านบางเบ้าตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่จากการลงพื้นที่ของ ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติในครั้งนั้นได้รับรายงานข้อมูลว่าสิ่งปลูกสร้างของชาวบ้านรวมไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบางเบ้าได้มีการก่อสร้างรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ทะเล ซึ่งนายอำเภอได้กล่าวรายงานว่าหลังจากที่เป็นข่าวได้มีการตรวจสอบขอเอกสารและลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งทราบว่าอนามัยหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบางเบ้าในปัจจุบันได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งในเบื้องต้นทางอำเภอได้พูดคุยกับหัวหน้าอุทยานเกาะช้างไปแล้วซึ่งขึ้นอยู่กับอุทยานจะพิจารณานอกจากนี้รองผู้ว่าตราดได้กำชับให้ทางอำเภอร่วมกับตำรวจสภ.เกาะช้างเดินหน้าจัดระเบียบในเรื่องของการติดป้ายราคาให้บริการของรถโดยสารสาธารณะพร้อมกันนี้ขอให้ส่วนที่เกี่ยวข้องมีการประชาสัมพันธ์บอกต่อกันไปว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีวันหยุดยาวจะขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปบนเกาะช้างให้จอดยานพาหนะไว้บนฝั่งโดยเจ้าหน้าที่จะร่วมกัน กับผู้ประกอบการเรือเฟอร์รี่ในการหาสถานที่จอดบนฝั่งบริเวณใกล้กับท่าเทียบเรือเฟอร์รี่พร้อมกับจัดเวรยามคอยดูแล
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ผู้แทนพระองค์เยี่ยมโครงการรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีออกให้บริการตรวจรักษาและผ่าตัดตาแก่ประชาชนจังหวัดตราด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผน วันเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เปิดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเยี่ยมผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดรักษาโรคตาพร้อมมอบชุดของขวัญสภากาชาดไทยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ณ ศูนย์ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อให้บริการตรวจรักษาและผ่าตัดรักษาโรคต้อกระจก ต้อหิน ต้อเนื้อ ท่อน้ำตาอุดตัน ผ่าตัดแก้ไขเปลือกตา และโรคที่เกี่ยวกับตาได้แก่ราษฎรที่ยากไร้ และด้อยโอกาสโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสทรงเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบ พรรษา โดยได้พระราชทานว่าหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทย ได้เริ่มปฏิบัติงานครั้งแรกณสถานีกาชาดที่ หก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นับเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้ว ปัจจุบันให้การรักษาผู้ป่วยโรคตาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ราย ทำการผ่าตัดไปแล้วมากกว่า สี่หมื่น ราย สำหรับการออกหน่วยเคลื่อนที่ในครั้งนี้ มีประชาชนชาวตราดจากพื้นที่ต่างๆ เข้ารับการรักษาในลักษณะผู้ป่วยนอก รวม สามร้อยสิบสอง ราย ได้รับการผ่าตัดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยต้อกระจก หนึ่งร้อยสี่ ราย ต้อกระจกร่วมกับต้อหิน สาม ราย ต้อหิน สอง ราย ต้อเนื้อ สี่สิบเก้า ราย และหนังตาม้วนเข้า ห้าราย
ผู้ป่วยก็
สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดตราดเปิดเวทีสัมมนาเรื่องตราดนักการตลาดสู่สากล เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดเวทีสัมมนาเรื่องตราดนักการตลาดสู่สากล ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดตราด กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ จัดขึ้นที่ห้องประชุมจามจุรี โรงแรมบ้านปูรีสอร์ท โดยมีนักธุรกิจผู้ประกอบการตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและผู้สนใจเข้าร่วม นางสาวอรวรรณจันทอง พัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดเวทีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการและธุรกิจจังหวัดตราด เพื่อเตรียมความพร้อมสู่สากล รองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี และการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดตราด โดยมุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการธุรกิจของจังหวัดตราด มีความรู้ความสามารถทางด้านการตลาด สามารถแข่งขันขยายตลาดไปสู่ระดับสากล สำหรับการจัดเวทีครั้งนี้มีการเสวนาในหัวข้อ กลไกภาครัฐกับการส่งออกและนำเข้า รวมถึงเรื่องแหล่งเงินทุนและการบริหารหนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นมีความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพเพื่อแข่งขันได้ในอนาคต วิทยาคม นายวินิตรักไพรี ที่ปรึกษาชมรมคนรักในหลวงจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ให้กับคณะครูนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม ที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม โดยมีนายสำเนาบุญมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และนักเรียนจำนวน สามร้อย คนเข้าร่วม สำหรับชมรมนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการริเริ่มที่จะสนับสนุนให้ประชาชนในชนบทได้รับความรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิตให้พ้นจากความยากจน อันเป็นการดำเนินงานภาคประชาชน ซึ่งมีพันอากาศเอก วีรพงษ์สิทธิจันเสน กับญาติญาติรวมถึงเพื่อนๆร่วมกัน เมื่อสามารถรวมกลุ่มกันแล้ว ให้ความสนใจกับแนวทางดังกล่าว จึงได้มีการเสนอจัดตั้งกลุ่มว่าชมรมรักในหลวง ด้วยเหตุผลที่ว่าในหลวงทรงเป็นผู้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อมามีการร่วมอุดมการณ์ในการสนับสนุนในการดำเนินงานของชมรม ในการจัดตั้งคณะบุคคลพอเพียงขึ้น ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อขยายเครือข่ายชมรมคนรักในหลวงไปยังจังหวัดต่างๆ อีก สี่สิบ จังหวัด โดยมุ่งหวังสนับสนุนให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดี ตามแนวทางหลักเศรษฐกิจพอเพียงสนับสนุนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม การแสดงออกในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบัน โดยเฉพาะในหลวง ในการไม่สร้างความขัดแย้ง เป็นศัตรูกับกลุ่มใดๆ เว้นแต่บุคคลที่จะเป็นคนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และห้ามนำชมรมคนรักในหลวง เข้าไปสนับสนุนการเลือกตั้งทางการเมืองในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร